นี้เราก็จะ ลุยลงมานะครับ จอบบอน งาไม่ไหลเลยพ่อขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยมีแต่ต่อมีแต่ต่อ ได้ปะได้ปะได้ปะ ได้ปะโอ้ บ่ทันป่า
อ๋ออันนี้ไม่หลุด จานไม่หลุด
ช่องแคบเอาแห่หน่อยไปแล้วท่านป่าปะ โอ้ยแห่หน่อยกันติดเฮอนี่เรียบร้อยเลย นี่เราก็จะทำการย่องเบานะครับไปหว่านแห ที่ใต้สะพาน ชุบ ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป เรียบร้อยเอ้าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เอาเลยพอเลยเลย จุ๊บ
ไม่ขึ้นเลย
จะมีหรือเปล่า ไม่มีอะไรในกอไผ่
อ้วนน่ะ
ออดกุ้ง นี่ครับ กุ้งได้กุ้งได้กุ้ง นี่กุ้งไงครับกุ้งไง นี่ คือมีกุ้งวะ
เออ
มีกุ้งเสือ
เฮ้ยนี่หลุนกุ้งเว้ย
สั่นบังดูพอฮะเจมีอีก
กุ้งมันหนีไม่ไกลเด้ ต้องทำให้เร็ว กุ้ง
กุ้งครับได้กุ้ง ใต้สะพานได้กุ้ง เอาเบิ่งอีกดูพ่อ
ต้องทำให้เร็ว
ยับไปอีกคน น้ำล่าหากุ้ง บุ่มนี่ละ ขึ้นมาเลยวันนี้ ไม้นี้มีตอ <laughs> เดี๋ยว กุ้งนี่เต็มมือเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> กุ้งไปไว้กัน นี่ปลาตะเพียน
ช็อกเกอร์นี่วะ เฮ้ยไม่ใช่ตัวเด้นี่สองตัวนี่
โอ้ปลาตะเพียนสองตัวโอ้ยใครอยู่ยังไงอยู่ ครับ ติดต่อครับติดต่อ คันบ่ติดต่อนี้ได้หลายกว่านี้
น่าตัวใหญ่น่ะ
ใช่ตัวนี้
นี่ไง
<laughs> ใช่ปลาจักเกอร์ตัวนี้
เอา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 
หมุนเข้าไปเรื่อยกัน นะครับโอ้ตัวใหญ่ดีพุ่นอ่ะป้าดแต่ว่าแห่งว่าเอาดอกมันตัว กินบ่แซ่บนี่เอาแต่ตัวนี้ ตัวน้อยๆตัวใหญ่บ่เอาครับ กินบ่แซ่บ <laughs> เอาตัวน้อยๆพอแล้ว
เริ่มแตกเลย
นี่บังดูบังดู น้ำเลิกอยู่บ่พอลงเมื่อกี้นี่
บอก เอาอีกแล้วครับท่าน
<laughs> บอกแล้วไม้นี้มีต่อ โอ้ลื่นลื่นลื่นนับอีพอนี่ มาเนี่ย โมเมนต์นั่นเนี่ยว่าเดี๋ยวคนได้ตกน้ำมาเลย เปียกแล้วพ่อเปียกแล้ว บอก สองรอบแล้วครับไม้ <laughs> นี้มีต่อ เอาเกือบ ดินลม โยนกันถึงโคกก่อนไปว้ายตกน้ำซ้ำพ่อบุญลอยไปแล้ว เอา มือวาง
มันเนี่ยเป็นตอ
มีปลาวะล่ะ พอเจ้าดูว่ามีปลาวะ ไม่มี
บ่มีปลาบ่มีกุ้งบ่มีหยัง
รอบนี้ มียัง ฟ้ามานี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละ <laughs> ติดต่อไปสองรอบ